สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับพี่เพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับในช่องทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากนะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับเพื่อนเก่าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้าไปทักทายสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับในกลุ่มก็มีหลากหลายแนวทางนะครับเนาะที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆเนาะเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ <coughs> ขอโทษนะครับพี่ๆเช้าๆก็จะประมาณนี้เนาะ จะมีไอขึ้นมานะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับนอยกาชาดนะครับผมให้1กับ7ผลที่ออก482กับ13น่าเสียดายนะครับแต้มเดียวอีกแล้วเน้น72ออก82นะครับ7ไม่มานะครับพี่ๆแต่ว่าใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่13ตรงๆนะครับมาตัวเจาะเนาะ ฮานอยพิเศษให้0กับ9นะครับผลที่ออก74437นะครับอันนี้หลุดไปนะครับผม หลัก7นี่เราก็ให้นะครับ0797แต่เข้ามา37นะครับพี่ๆบางครั้งเลขเด่นน่ะเราก็ มาถูกทางอยู่แต่ว่าขาดตัวประกบคู่นะครับ ฮานอยปกตินะครับให้1กับ4ผลที่ออก4 6 6 7 6นะครับ อันนี้ก็ดูดิ4 6 1 6 4 7 1 7นะครับพี่ๆก็ตัวเด่นนี่มาหมดเลยนะครับเนาะแต่เขามา66ทำไมไม่มาสัก16ให้เราหน่อยนะครับพี่ๆ4ก็ดันไปอยู่ข้างหน้าอีกนะครับ ก็หลุดไปนะครับพี่ๆรอบนี้ฮานอย VIP ให้9กับ5นะครับผมในรอบนี้ปกติแล้วตามสูตรผมจะให้รูด5นะครับแต่เมื่อวานนี้เห็น9เด่นเนาะผมก็เลยเอา9ขึ้นมาเป็นรูดนะครับพี่ๆสุดท้ายก็เข้ามา5จริงๆนะครับ ก็9ไม่มาเนาะใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่57นะครับพี่ๆสรุปแล้วเมื่อวานนี้ตัวเจาะนะครับสายรูดเนาะไม่มาเลยนะครับกาชาดก็มาแค่ตัวเจาะ1คู่แล้วก็ VIP มา เลขเด่นนะครับผม ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม แนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆนอยกาชาดนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะนะครับแต่เมื่อวานนี้สายรูดไม่มา มาตัวเจาะนะครับเมื่อวานนี้72นะครับ73 78 12 14 18 3ตัวให้ไปที่178นะครับผม อันนี้ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆ นะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนฮานอย พิเศษนะครับ พิเศษผมให้ไปที่เลข2กับ เลข6สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2นะครับ23 24 27 63 64 67นะครับ3ตัว624นะครับผม พี่ๆสมาชิกท่านใดเนาะที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม นะครับอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม วันนี้ขอให้มาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สำหรับนะครับอีกหน้าก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับพี่ๆ ฮานอยปกติวันนี้ผมให้ไปที่เลข6กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 60 64 69 80 84 89 3ตัวให้ไปที่860นะครับ นะครับผมฮานอยปกตินะครับพี่ๆ ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ได้0กับเลข6สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับ64 65 67 04 05 07 3ตัว067นะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ4ฮานอยของเราเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ